ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับวันนี้เราสนามจะซ่อมนะ แอร์บ้านนะครับ DAIKIN INVERTER R32 นะครับมีปัญหา เปิดอยู่ใช่ไหมครับ มีปัญหาเปิดคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะเห็นว่าพัดลมไม่หมุนนะ หรือทำงานแล้วตัดหรือเปล่าไม่มั่นใจ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อน่าจะไม่ได้ล้างเป็นปีแล้วมั้ง ที่แน่ฝุ่นนะครับ ยังไงพยายามล้างทุกแอร์ทุกๆ6 เดือนนะครับนี่ฝุ่นเยอะมาก ไม่ได้ปิดเนาะ จับกระแสกัน 0.2 แอมป์ 0.23 ไม่แน่ใจว่าเส้นไหน เส้นนี้หรือเปล่าเมน เส้นไหนแอมป์เยอะก็เส้นนั้นแหละครับ 0.6 วานเปิดดูครับตั้ง 20 แอมป์ขึ้น 0.3 นะ
เปิดแอร์เหรอพี่
ครับ ดูสิมันทำแป๊บเดียวแล้วตัดหรือไหม เช็คโค้ดก็ไม่ขึ้นใช่ไหม เช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับโอเคเสียง on นะครับ 0.3
เช็คโค้ดแล้วมัน
อ๋อพัดลมหมุนอยู่
มาดังตรงที่ศูนย์ศูนย์
น่าจะทำงานแล้วตัดนะ คอมทำงานอยู่ น่าจะทำแล้วตัดนะครับ การนี้ระบายความร้อนไม่ได้ ไม่นานก็น่าจะตัด โอเค2 แอมป์ ตัดละโอเคทำงานไม่เดือดตัดนะครับอาการ เช็คโค้ดไม่ขึ้นโอเคครับปิดเบรกเกอร์เลยครับ น่าจะบอร์ดเสียแล้วครับ การนี้ไม่รอดเดี๋ยวดูบอร์ดกัน โอเค นี่นะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นตัวท็อปอยู่ เป็นตัวประหยัดไฟนะมอเตอร์คอยเย็นไอ้คอยร้อนอินเวอร์เตอร์นะ แผงคีบเป็นอลูมิเนียมท่อเป็นทองแดงนะครับ คอยเป็น2ชั้นนะครับ ทองแดง2ชั้น
ถ้าไม่ปล่อยออกเห็นคนก็เห็นคนก็เห่า
โอเคดีอยู่หน้างานเตี้ยนะไม่สูงมาก ถอดตัว มอเตอร์ EV valve มอเตอร์สไลด์เนาะ overload นะครับ reactor thermistor นะครับ คอมเพรสเซอร์ จะต้องถอดแผงมาไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยว เทอร์มิเตอร์วัด capacitor ดูนะครับ เป็นนี้20ไมโครนะ
ทำไมจะมาเฝ้าปลาทำไม
มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับพอเห็น
มาเฝ้าปลาทำไม
วัดค่า capacitor ดูไมโครแห้งไหมนะฮะการนี้ ส่วนมากไม่น่ารอดนะการนี้ โอเคเหลือ 7.33 นะครับ โอเคเสียชัวร์นะครับ โอเค เก็บแล้วนะซิลิโคนก็ไม่ แห้งเท่าไหร่นะตรงนี้แห้งหน่อย ตรง IPM แห้งนะครับ ต้องใส่ซิลิโคนใหม่ตรงไดโอด ยังเหนียวๆอยู่แต่ก็ต้องใส่ครับ มีซิลิโคนแห้งแล้วก็มี ปลามีปัญหาจะต้องบักเกีย อะไรตัวใหม่มานะ
เดี๋ยวผมว่าจะทำทีวีอ่ะผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
เพราะว่าตอนนั้นผมไม่นี่ไง แถวแถวนี้แล้วก็ช่างเขาก็ ไปอยู่ มันผมขี้เกียจแบกไปด้วยแหละ
เดี๋ยววัดกันนะฮะ 19.82 นะฮะ 20 ไมโครนั่นแหละครับ
วันนั้น แม่ผมก็ดูตอนฝนตกไง
ครับ ก็บักกี
แต่
ฟ้าลงป่ะครับ
เนี่ยผมว่าหลังปีใหม่โอ้ยตอนแรกว่าจะลาหยุดยาวๆแล้วก็ มา ทำพื้นห้องทำ
โอเคครับเราก็วัดคาปา 142 ไมโครด้วยนะครับ ตัวนี้ฮะ พอเห็นแล้วกันเบอร์นิดนึง
ขอเข้ามาถามแล้ว
ใช่แล้วก็ใส่ซิลิโคน โอเคแล้วก็ขัน โอเค ประกอบไปแล้วนะครับเช็คสายให้ดี ว่าลืมนี่ไหม เสียบสายครบแล้วนะครับ เดี๋ยววานเจ้าของเปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดแอร์ครับรอบานสวิงมันปิด แล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์เปิดไอ้รีโมทนะครับ เปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ 0.2 เสียง on แล้วนะครับ หลอด LED กระพริบนะครับ โอเค 0.7 เสียงรีเลย์ on นะครับทำงานแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง ถ้าไม่ตัดก็โอเคนะครับ 0.72785 1 แอมป์รอขึ้น2 แอมป์นะครับ สักพักไม่ตัดก็น่าจะโอเคนะครับ2 แอมป์แล้ว test ก่อนประกอบนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาสายยางล้างแอร์หน่อย งั้นไม่ได้ครับมันจะพังนะ 2.6 อยู่ที่คอยเย็นเนี่ยนะครับคอยเย็นตันก็จะไม่เร่งรอบนะ อยู่ 2.6 อยู่รอสักพัก ตอนนี้ 2.7 นะครับ speed แล้วนะครับ3 แอมป์แล้ว 3.56 นะต้องจับไอ้ตรงพัดลมไว้นะมันสั่นนะ 3.65 โอเค 3.77 นะครับ โอเคแล้วประมาณนี้ อ่ะโอเคครับปิดเลยครับ ปิดรีโมทนะครับ โอเคผ่านนะเหลือประกอบนะครับ เหลือยางฉีดนะครับ น้ำฉีดทำความสะอาดกันครับอ่ะ speed ขึ้น 5.38 นะฮะไม่เกิน6 แอมป์นะครับ อ่ะปิดรีโมทนะครับ ปิดประกอบก่อนนะครับ ไม่มีปั๊มฉีดก็ออกอยู่นะครับ ก็ดีกว่าไม่ล้างนะครับ
ต้องใช้วอลโว่ลูกเดียว
ไม่ต้องเอา
รอยล้มอ่ะบอกเลย
ฝุ่นออกก่อน ฝุ่นมันเยอะนะครับ
รอยล้มจริง
มันจะไม่เหมือนปั๊มแรงๆเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ ดีกว่าไม่ล้างนะครับ โอเคครับ ล้างคร่าวๆนะครับ ก็ใส่แล้วแหละ น้อยจะได้แอร์จะได้ไม่พังเหลือแต่คอยเย็นอย่างเดียว ครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ